แคนตั้งใจทำให้ตัวเองอยู่ในอันตราย เพื่อทดสอบพี่รถไถ และพี่รถไถก็มาช่วยแคนจริงๆ จังหวะเดียวกันตาคล้อยกลับไปเป็นเจ้าชายนิทราอีกครั้ง แคนเครียดมากกระแตรู้สึกเห็นใจแคนจากที่ไม่พอใจ จำต้องกลับมาใส่ใจแทน ลิลลี่อยากหาเงินเพิ่มจึงไปกู้เงินโดยเอามอเตอร์ไซค์ไปค้ำ แล้วชวนกระแตหุ้น แคนเริ่มสังเกตว่าพี่รถไถรู้เรื่องภายในบ้านเยอะ แคนลองถามอะไรหลายอย่างพี่รถไถก็ตอบได้หมด แถมตอนตาคล้อยฟื้นรถไถก็จะดับถ้ารถไถฟื้นตาคล้อยก็จะหลับ แคนมั่นใจว่าวิญญาณของตาคล้อยต้องอยู่ในรถไถแน่นอน ห้อยและโหนหลังจากโดนมนต์เสน่ห์ไป ก็เริ่มทนไม่ไหวรวมทั้งฝั่งของกิฟซี่กิฟซ่าก็เช่นกัน ตกดึกด้วยฤทธิ์ของมนต์เสน่ห์ทำให้ห้อยโหนกิฟซี่กิฟซ่ามาเจอกันและแอบมีอะไรกัน หลังจากนั้นทั้งสี่ก็แอบมาเจอกันบ่อยๆ รวมถึงไปนอนด้วยกันที่กระท่อมเถียงนา ชาวบ้านเห็นก็มาเล่าให้อุสาและราตรีฟัง เมื่อเรื่องทั้งหมดไปถูกหูเสียอิทธิพล ก็ทำให้เขาโกรธมากที่ลูกสาวทั้งสองทำแบบนี้ จึงสั่งขังลูกทั้งสองไว้ในบ้านไม่ให้ออกไปไหน ลิลลี่ไปคุยกับเจ๊ติ๋มเรื่องเปิดร้านชานมไข่มุก ลิลลี่จึงรีบนำเงินของตัวเองกับกระแต ให้เจ๊ติ๋มเพราะอยากให้ร้านเปิดไวๆ ลิลลี่รอโทรศัพท์จากเจ๊ติ๋มที่ไปจัดการเดินเรื่องให้ แต่ก็ติดต่อไม่ได้จึงไปหาที่ร้าน ปรากฏว่าเจ๊ติ๋มปิดร้านหนีไปแล้ว ชาวบ้านบอกว่าลิลลี่โดนโกงเข้าแล้ว ทำให้ลิลลี่ร้องไห้หนักมาก แคนคิดมากอีกครั้งเพราะเขาเลือกไม่ได้ระหว่างตาคล้อยกับพี่รถไถ ถ้าตาคล้อยฟื้นพี่รถไถก็จะหายไป ส่วนถ้าพี่รถไถยังอยู่ตาคล้อยก็คงไม่มีทางฟื้น เสี่ยอิทธิพลพาลูกน้องไปรุมกระทืบห้อยและโหน หวังจะไม่ให้ทั้งสองมาตอแยกับลูกสาวอีก ทางด้านอุสาและราตรี สังเกตว่าอาการและพฤติกรรมของลูกสาวแปลกๆ จึงนึกขึ้นได้ว่าอาจจะเป็นเพราะหมอเสน่ห์ เสี่ยอิทธิพลให้หมอเสน่ห์ถอดเสน่ห์ออกจากลูกทั้งสอง อาการที่แปลกๆของทั้งสี่ก็หายไป แต่ถึงแบบนั้นความรู้สึกกลับไม่ได้หายตามไปด้วย เพราะตอนนี้ความรู้สึกของกิฟซี่กิฟซ่าที่มีต่อห้อยโหนได้เปลี่ยนไปกลายเป็นความรัก หลังจากที่ลิลลี่โดนหลอกก็แอบไปแจ้งความ ทำให้เพชรชิวหารู้เรื่องและบอกจะจัดการเรื่องนี้เอง ลิลลี่นำเรื่องนี้ไปเล่าให้กระแตฟัง กระแตโกรธมากแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ เพชรชิวหาวางแผนบอกจะจับตัวคนร้ายให้ได้ จึงแกล้งทำเป็นว่าอยากลงทุนให้แฟนคลับ เพื่อข่าวนี้จะไปเข้าหูเจ๊ติ๋ม ไม่นานเจ๊ติ๋มก็ติดต่อมาหาเพชรชิวหาตามแผนที่วางไว้ ที่วัดมีการจัดต้อนรับคณะกฐินจากกรุงเทพ มีทนายตุ้มมาเป็นประธาน ทนายตุ้มเห็นกระแตก็รู้สึกชอบขึ้นมาทันที ลิลลี่พอรู้ว่ามีทนายมาก็เลยจะเข้าไปถามเรื่องคดีที่ตัวเองโดนโกง ทนายตุ้มเห็นก็เลยชวนไปคุยกับเพื่อนทนายอีกคน ลิลลี่คะยั้นคะยอขอให้กระแตไปเป็นเพื่อน จนกระแตต้องไปและก็ต้องเลื่อนนัดกับแคน แคนแอบงอนนิดหน่อยแต่ก็ไม่ได้อะไร แคนมารอกระแตแถวบ้านและได้เห็นว่า ทนายตุ้มขับรถกลับมาส่งกระแตแคนรู้สึกผิดหวังมาก ชีวิตแคนมีปัญหาเข้ามารุมเร้า ทั้งเรื่องตาคล้อยทั้งปัญหาหัวใจ ร่วมเป็นกำลังใจให้แคนใน ไอ้หนุ่มรถไถ ออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดี เวลา หกโมงเย็น ทางช่อง แปด กดหมายเลข ยี่สิบเจ็ด ดูย้อนหลังที่แรกได้ที่ True ไอ ดี
บ่มีลัมโบกินีบ่มีรถเฟอร์รารี่ขอบอกคนดีอ้ายมีแต่รถไถบ่แม่นไฮโซไซตี้อ้ายแค่ผู้ชายอินดี้บันบานจังซี่ละมันโคตรจริงใจ ให้เจ้ามาวาน